สวัสดีค่ะทักทายนะคะน้องๆ ตอนนี้ก็เปิด IG กันมาแล้วใครเข้ามาดูกันบ้างทักทายกันเข้ามาได้นะน้องๆที่อยู่เป็นรุ่น 22 หรือว่ารุ่น 19 ที่เพิ่งจบมาหรือว่าจะเป็นน้องๆ IEE รุ่นเก่าทักทายเข้ามาได้นะคะก็เพิ่งจบค่ายกันไปเนาะก็อาจจะมีความคิดถึงกันอยู่บ้างก็ทักทายกันเข้ามาได้เนาะแบบนานๆทีเจอกันใน Instagram หรือว่าใครที่ดูในช่อง YouTube ก็สามารถทักทายกันมาได้วันนี้พบกับพี่ลูกเต๋านะแล้วก็ปีวันนี้ก็คือมีกิจกรรมพิเศษแต่ว่าต้องรอดูหรือว่าติดตามชมนะว่าวันนี้พี่ลูกเต๋าจะทำอะไรแต่หลักๆเลยเนี่ยใครเห็นกิจกรรมที่พี่ IEE โพสต์ มาเมื่อประมาณ20 กว่าๆมิถุนายนเนี่ยก็คือจะได้เห็นกันแล้วแหละว่าวันนี้มันเป็นวันพิเศษยังไงที่พี่ๆเนี่ยก็จัดโดยเฉพาะเลยว่าจะมีการประกาศโพสต์หรืออะไรเราแอบอุบไปอีกนิดนึงละกันเนาะก็สำหรับใครเนาะที่ยังสนใจที่อยากจะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนกับ IEE นะคะไม่ว่าจะไปปีนี้เลยหรือว่าจะอยากจะไปปีหน้าเนาะพี่ๆก็ยังรับนักเรียนหรือว่ารับสมัครน้องๆที่อยากจะไปกันอยู่นะคะถ้าเกิดว่าเป็นปีนี้เนาะ พี่ๆก็ยังเปิดรับสมัครในส่วนของประเทศสหรัฐอเมริกาในส่วนของทุนเอกชนหรือว่าถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่สนใจเป็นประเทศแคนาดานะคะก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ถ้าเกิดจะเดินทางปีนี้เนาะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยพี่ๆก็ต้องเร่งด่วนกันนิดนึงแต่ว่าได้ไปกันแน่นอนนะคะหรือว่าใครที่อยากจะไปประเทศจีนก็ทักเข้ามาขอข้อมูลกันได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครคิดว่าตอนนี้ตัวเองอ่ะยังไม่พร้อมและอยากจะไปเนาะก็สามารถทักเข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหรือว่าอยากจะไป ประเทศอื่นๆนอกจากอเมริกาแคนาดาจีนสำหรับปีหน้าเนอะก็จะเป็นโซนยุโรปนะคะอาจจะเป็น UK หรือว่าโซนนอร์ดิกหรือว่าเยอรมันฝรั่งเศสหรืออิตาลีเนอะถ้าเกิดใครสนใจสามารถทักเข้ามาขอข้อมูลได้และที่สำคัญเลยนะคะพี่ๆ IEE ตอนนี้ก็คือเปิดรับสมัครรอบสอบของเดือนกรกฎาคมเป็นวันที่ 13 ก็คือเป็นวันเสาร์นี้เนอะแล้วก็จะเป็นวันที่ 27 กรกฎาคมก็คือเป็นวันเสาร์อยู่แล้วนะคะสามารถทักเข้ามาขอข้อมูลหรือว่าขอลิงก์ในการสมัครสอบมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนกับพี่ๆ IEE ได้นะ สามารถที่จะเป็นกับพี่ๆเนี่ย น้องๆก็จะได้ทำกิจกรรมเหมือนที่พี่ๆลงสตอรี่เมื่อไม่กี่วันก่อนเห็นว่าสนุกสนานกันมากทีเดียวเลยนะคะ ก็ตอนนี้เนาะ สำหรับน้องๆที่สนใจว่าอยากจะสอบเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนกับ IEE เนี่ยก็คือจะเป็นข้อสอบแนวข้อสอบอยู่ที่ประมาณ 3 อย่างก็คือจะเป็น part speaking part reading แล้วก็จะเป็น part listening เนอะข้อสอบของ IEE ไม่ได้ยากเลยแอบบอกเลยนะคะน้องๆคนถ้าเกิดเราพร้อมในด้านต่างๆใจมาพี่คิดว่าน้องๆทุกคนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนกับ IEE ได้ อ่ะทีนี้เราพรีวิวกันไปคร่าวๆเนอะเกี่ยวกับการเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนแต่วันนี้พี่ลูกเต๋าเองก็มีกิจกรรมที่อยากจะมาคุยกับน้องๆหรืออยากจะมาประกาศเชิญชวนเนอะเพราะว่าตอนนี้เรามีกิจกรรมที่ผ่านมาก็คือ กิจกรรมกล่องจุ่ม IEE นั่นเอง ซึ่งจริงๆเรามี รางวัลค่อนข้างหลากหลายอยู่เหมือนกันเนอะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่รางวัลใหญ่ รางวัลหนึ่งก่อนเลยละกันเนอะได้แก่อะไรคะ
อ่า อะไรดี
อะไรดีอยากเริ่มที่รางวัลใหญ่
อ่า
รางวัลชิ้นหนึ่งก่อนเนาะ
พี่เบสคะ
เดี๋ยวให้พี่แอดมินช่วยส่งมาให้เนอะรางวัลใหญ่รางวัลหนึ่งนะคะก็คือเป็นเสื้อของ
ค่ะ
IE เนอะอันนี้จะเป็นเสื้อที่แบบได้เฉพาะน้องๆรุ่นใหม่คือพี่ลูกเต๋าเองยังไม่มีอ่ะบอกเลยคือเป็นรุ่นสีดำด้วยนะ
รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ล่าสุด
ก็คือมีทั้งประเทศอเมริกาแคนาดา จีน UK เนอะหรือว่าจะเป็นยุโรปหรือจะเป็นทางฝั่งนอร์ดิกเองก็ตามนะอันนี้คือเป็นรุ่นใหม่เลยนะพี่ลูกเต๋าเองยังไม่มีเลยนะยังใส่เสื้อรุ่นเก่าอยู่เลยนะแอบบอกเลยนะว่าแบบ
อ่า
เฉพาะนักเรียนแลกเปลี่ยนเท่านั้นที่ได้เท่านั้นเนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่า ตอนนี้พี่ๆเขากำลังจะสุ่มรางวัลกันอยู่ว่าผู้โชคดีที่ได้มาคอมเมนต์
เออ ก่อนอื่นทักทายก่อนมีคนทักเข้ามาพี่เต๋า
มีใครทักเข้ามาเอ่ย
เออมีคนบอกว่าน้องพาร์ทรุ่นที่22บอกว่าอยากได้ดีมูครับ
เอออยากได้เดโม
วันนี้ไม่มีดีมู
วันนี้ไม่มี
แต่มีอะไรพี่เต๋า
ฮะ
แต่มีอะไร
วันนี้เรามีคลายเบบี้
อ่า
ทีนี้ใครอยากได้ตั้งตารอดูนะว่ามีใครได้เล่นกิจกรรมเปล่าเพราะว่าแบบพี่ไอก็คือ เอามาจัดเต็มจริงๆมีคนทักเข้ามาด้วย
อ่า
วาราวิทเดอะโชว์สวัสดีครับสวัสดีค่ะโอเค น้องพลอยฟ้าทักเข้ามา FC พี่ลูกเต๋างับเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกเนาะใกล้บินกันแล้วด้วย
โอเค แล้วก่อนอื่นคือลุ้นเสื้อก่อนลุ้นเสื้อ
มาลุ้นเสื้อกันก่อนว่าใครจะเป็นคนได้เนาะพี่มิน
อ่า ขอสุ่มสักครู่
ขอสุ่ม
เดี๋ยวขอสุ่มสักครู่
รุ่น22บอกว่าผมมีแล้วครับได้เมื่อวันเข้าค่าย
อ่า
ไม่ไงแต่คืออันนี้คือตัวที่2ไงเพราะว่าแบบเสื้อ
อ่า
IE ไม่ใช่ว่าจะได้กันง่ายๆไง
โอเค ผลออกแล้ว
โอเคผลออกแล้วเรียบร้อย
โอเคพี่เต๋าเดี๋ยวมินขึ้นจอปุ๊บพี่เต๋าอ่านชื่อเลยนะ
เราจะพยายามอ่านอย่างแบบเต็มที่เลยนะเพราะว่าแบบเห็นแล้วช็อกไปเลยเหมือนกันว่าจะอ่านยังไงดี
อ่าโอเคหนึ่งสองสาม
วีจุดวาลาลี
อ่า
ใช่หรือเปล่าอ่ะ
ใช
ใคร่ดูอยู่หรือว่าเจ้าตัวดูอยู่ก็รบกวนทักเข้ามานิดนึงเนาะหรือถ้าเกิดว่าไม่ได้ดูอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีพี่ๆIE ตอบกลับไปหรือทักเข้าไปนะคะ
อ่าโอเค
โอเค ทีนี้เราทำการแจกเสื้อไปแล้วเนาะ พี่เบสคะ
เร็ว
เร็วมาก
เออเร็วเร็วแต่เออ
พี่เบสคะขอบคุณค่ะ
อะไร อย่าลืมทักเข้ามาบอกน้อง
อย่าลืมทักเข้ามานะ
ได้
น้องกู๊ดบอก FC ครับ
อย่าลืมเข้ามา
FC ครับ
แน่นอน
<laughs>
แสดงว่าคิดถึงกันแหละเด็กรุ่น22เนอะเพราะว่าแบบเราเพิ่งห่างกันประมาณแค่2-3 วันเอง
อ่า
เดี๋ยวเราติดตามรูปอีกทีหนึ่งเนอะ
อ่าต่อไปเป็นอะไรดีรางวัลใหญ่เขาออกตอนท้ายใช่ไหม
โอเค คือถ้าอยากได้กล่องจุ่มจริงๆก็คือติดตามรอดู
เมนมา
ติดตามรอดูแต่ว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยแจกแบบธรรมดาธรรมดาก่อนเนอะ
มีคนถามว่าขอ
อ่ะ
Crybaby ฟรีแลกกับการเป็นแม่บ้าน IEE ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวแม่บ้านตกงาน
ก่อนอื่นมาซ่อมแอร์พี่ก่อน <laughs> ตอนนี้คือไลฟ์ไปด้วยร้อนร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว
อ่า ทักทายน้องๆก่อนพี่เต๋าวันนี้มีน้องๆเข้ามาดูเยอะมาก
ทักทาย อุ้ยวันนี้มีน้องเข้ามาดูเยอะแบบคิดถึงกันแหละคิดว่านะ
อ่า
จบค่ายแล้วแบบ
มีคนบอกว่าจัดค่ายอีก48สัปดาห์ได้ไหมครับ
โอ้โหไม่ต้องทำอะไร
เดี๋ยวนะ พี่ต้องเอา energy มาจากไหนก่อนหรือว่าพี่อารามนายนี่คือต้องขึ้นมาจากหลุมตอนไหนก่อนดี ไม่รู้ว่าฟื้นกันหรือยังเนี่ยตอนนี้
เมื่อกี้รางวัลใหญ่ออกไปแล้ว
เสื้อออกไปแล้วเด็กรุ่น22คงแบบไม่เป็นไรเรามีแล้วอ่ะไม่เป็นไรเราให้สำหรับน้องๆที่แบบเข้าร่วมโปรแกรมหรือว่าจอยๆกับกิจกรรมของเราไงแต่ทีเนี้ยคิดว่ารุ่น22เองก็ไม่มีเหมือนกันเนาะพี่มิน
สิ่งนี้รุ่น22น่าจะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเพราะพี่ไม่แจก
เอ๊ะ หรือมี
หรือมีพี่คิดว่ามีนะ
ก็ต้องดูก่อน อ่ะ คุณพี่คะ
ก็คิดว่ารุ่น22มีจากการประชุมแหละแต่อาจจะไม่สังเกตเราก็แจกแบบง่ายๆเลยเนาะก็คือเป็นแฟ้มของ IE ก็คือใครเป็น FC ก็คือได้แน่นอนจากการเล่นกิจกรรมเนาะ มีคนทักเข้ามาสวัสดีค่ะพี่เต๋าสวัสดีค่ะ ขอ Crybaby ฟรีแลกกับการไปเป็นแม่บ้าน IE 1อาทิตย์ได้ไหมเมื่อกี้ที่บอกไปเนาะก็คือ
เขาบอกว่าหนึ่งเล่นทันไหมตอนนี้ไม่ทันแล้วเขาเปิดมาเป็นเดือน
เล่นทันไหม ไม่ทันแล้ว เราเริ่มได้ตั้งแต่20มิถุนายนแล้วเธอไปอยู่ไหนมาขอเซล
เออโอเค
โอเคเรามาแจกแฟ้มทั้งหมด5รางวัลพี่คิดว่ารุ่น22ก็มีนะแต่ว่ารุ่น18 19หรือรุ่นก่อนหน้านี้ไม่มีเนี่ยอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นแฟ้มรุ่นใหม่
อ่างั้นพร้อมไหมคะพี่เต๋าเอาคนแรก
คนแรก
อันนี้คือกี่รางวัลนะ
5รางวัลค่ะพี่มิน
ตอนแรกนึกว่าสองสามรางวัลแจกตั้งห้า
แจกตั้ง5รางวัลอ่ะ มาชื่อแรกเลย
อ๋อ โอเคคนแรกเลยแล้วกัน ขึ้นแล้วอ่านเลยนะ
โอเค
โอเคหนึ่งสองสาม คนแรก
S เลข7จุดจีนเหรอ
อ่า น่าจะใช่
ใช่ไหม
อันนี้ชื่อไอจีใครรายงานตัวได้
ชื่อไอจีใครรายงานตัวนะคะ ทักเข้ามาหรือว่า DM เข้ามานะคะ ทักเข้ามานะ แล้วก็ไปรางวัลที่สอง
เออไปกันต่อคนที่สอง
ป่าไปกันต่อคนที่สอง
เป็นใครหนึ่งสองสาม
โอเคเป็น SLH_.08 อ่ะ เป็นใครรายงานตัวมานะ หรือว่าทักเข้ามา DM เข้ามานะคะ เราจะแจกแฟ้มให้เนอะ
อืม
ป่ะ เราไปกันต่อนะคะ คนที่สามค่ะพี่มิน
โอเคน้องๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าเพิ่งตกใจว่า
อย่าเพิ่งตกใจว่าเราทำอะไร
เออ
เรากำลังแบบเล่นแจกของรางวัลกันอยู่จากกิจกรรมที่พี่ๆมีก็คือเล่นกล่องจุ่ม IE เนอะอันนี้คือแบบ
อ่าถูก
เซิร์ฟเซิร์ฟรางวัลเฉยๆ แต่ว่ารางวัลใหญ่
ก็ถูก
รอดูว่าใครจะเป็นคนได้ไป
อ่ะมาคนที่สามพี่เต๋า
คนที่สาม คนที่สาม
หนึ่งสองสามขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอเค พี่คิดว่าอ่านว่านัท คิทาเหรอ นัทคิทา
แล้วก็จุด
จุด underscore จุดลี่
อ่า
อ่ะ ก็ตามนั้นที่ขึ้นใน pop-up เนอะก็ <laughs> รบกวนทักเข้ามานะลูกนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ทักเข้ามาเดี๋ยวพี่ IE ทักไปเองอีกทีนึงนะคะ
อ่าถูก
สามรางวัลผ่านไปนะคะสำหรับแฟ้ม IEE นะคะ
เหลืออีกสองเหลืออีกสองรางวัล
รุ่นล่าสุด เหลืออีกสองรางวัล
มีห้าคนใช่ไหม
มีห้าคน
อ่าต่อไปคนที่สี่ขอ
มา
หนึ่งหนึ่งสองสาม
โอ้ ชื่ออะไรเนี่ย just gonna eat อะไรนะ
กาสปาโช
กาสปาโช
หรอ
just gonna eat กาสปาโช
ถูกไหม
โอ้อย่าลืมมารายงานตัวนะ คะ
Just gonna eat gazpacho.
ใช่โอ้ชื่อ
อ่าวันนี้ข้างหลังคึกคัก
คูคูโอ้น้องรุ่น22ก็คือ คิดถึงแหละคือคัก
อ่าต่อไป
แซวกันไม่หวั่นไม่ไหว
เอ่อ คนสุดท้ายที่ได้รางวัลแฟ้ม
คนสุดท้ายที่จะได้แฟ้มนะคะ เพราะว่าแฟ้มเรามี5รางวัลเนอะ
เออ
ขึ้นเลยค่ะพี่มีนสุ่มขึ้นมาเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม ขึ้นแล้ว
โอเค น้องคนนี้ชื่อ WY_ ยูริแบบริแบบไอหลายตัวมากคือพี่นับไม่ถูกแล้วกี่ตัวยูริ10
ไม่ต้องตอบบอกว่า yy_yuri
เออ ต้องพูดอย่างนี้เนอะ yy_ ยูริอี10โอเคปะ
เออก็คือ
ทักเข้ามานะลูก
ตอนนี้ก็คือครบแล้วไหมพี่เต๋า
โอเค ตอนนี้ก็ครบแล้วค่ะสำหรับแฟ้ม5รางวัลนะคะ ขอคืนให้พี่เบสก่อนเนอะ
ขอขึ้นชื่อก่อน ขอขึ้นชื่อก่อน
โอเค เมื่อกี้เราแจกทั้งเสื้อ เราก็แจกทั้งแฟ้มไปแล้วเนอะทีนี้คิดว่าน่าจะเป็นของรางวัลใหญ่ชิ้นหนึ่งเกือบใหญ่สุดแล้วแหละ
อ่
เออ
หน้านี้คือหน้าอะไร
แล้วคือหน้านี้ไม่ว่าจะหน้านี้หรือวันไหนก็คือเมื่อเช้าอ่ะพี่ออกมาทำงานก็คือรถติดมากเพราะอะไรเพราะฝนมันตก ดังนั้นหน้านี้มันเป็นหน้าฝนดังนั้นทุกคนจะต้องพกร่มนะคะ รางวัลถัดไปของเราก็คือ
โชว์สินค้าหน่อยค่ะ
โชว์สินค้าด้วยนะคะ
เป็นร่มนะคะคือใหม่แกะกล่องพี่เองก็ยังไม่มีเลยนะคะ
โชว์สินค้าก่อนค่ะ
เราต้องเปิดสินค้าให้น้องดูเลยใช่ปะ
โชว์เลยค่ะ ให้ดูว่ามันสวยขนาดไหนนะคะ
โชว์สินค้าหน้าฝน
ขออนุญาตนะคะพี่เบสค่ะ
เดี๋ยว น้องๆเป็นหวัด
เราเป็นห่วงเอาสามารถนำไปใช้ที่อเมริกาได้ด้วย
ขออนุญาตแกะเพื่อโชว์ให้ทุกคนดูเนาะ
ใด
จะบอกว่าไม่มีขายนะคะเพราะว่าพี่ IE นี่แบบ
ๆนี
เห็นไหมนี่่ เห็นไหมมีโลโก้ด้วย
โชว์โลโก้หน่อยค่ะคุณเต๋า
นี่
ฝนมันตก
เราก็ต้องกางร่ม
เธอไม่ไหว
ติดเธอไม่ไหว
ติดฝน ถูก
นะคะก็วันนี้ก็คือเราจะมาแจกร่มเพราะว่าคิดว่าน้องๆหลายคนไม่น่าจะมีร่มเนาะรุ่น22ก็ไม่มีแน่นอนอันนี้บอกเลยขิงเลย
ใช่ ใครๆก็ไม่มีเป็นแบบ limited edition
ใช่ยิ่งสีดำอย่างนี้ด้วยนะ เราขออนุญาตเก็บพับนิดนึงขออนุญาตเจ้าของที่จะได้นะคะว่าแบบ แกะออกมาให้ดูว่ามันสวยจริงๆบอกเลย
พลอยฟ้าบอกว่าคือคนไทยพูดไปเรื่อยมากมาร่มได้ไง
เดี๋ยวขออนุญาตพี่เบสหลังบ้านฝากไว้ก่อนนะคะเราพับไม่ทันนะคะ
ใช
โอเค่ มาเรามาดูกันว่า
เป็นใคร
ร่มเนี้ยจะเป็นเจ้าของจะได้เป็นใครเนาะ
สุ่มก่อนสุ่ม
ม
สุ่มก่อ
ก่อน
าสุ่ม
นขออนุญาตสุ่มสักครู่
สุ่มสุ่มสุ่ม
ทำมืออะไรเขาหมุนกันข้างหลังค่ะ
เร็วเร็วเร็วรีบหมุนรีบหมุนรีบหมุน รีบหมุนรีบหมุน
โอเค
โอเค
ได้ละ
อ่ะ ขึ้นมาเลยค่ะพี่มิน
หนึ่งสองสาม
น้องยูซอเหรอ C O O O เลยต้องอ่านว่าอะไรดีคะพี่มิน
ยูซอ
ยูซอ
ยูโซ
ต้องอ่านแบบน้องคนเมื่อกี้ไหมอีอีนี่ต้องเป็นซอโอโอปะ
ยูซอโอโอโอ
ซอโอนะคะก็เป็นผู้โชคดีเนาะในการที่แบบพี่ๆเนี่ยจับสุ่มขึ้นมาจับจุ่มขึ้นมาได้เนาะ
ก็คือได้ร่ม
ได้ร่มโอเค เดี๋ยวรอพี่ๆทักไปหรือว่าถ้าเกิดรู้ตัวเนาะทักเข้ามานะคะพี่ๆจะได้แจกของรางวัลหรือเอาของรางวัลให้ถูกเนาะ โอเค
ต่อไปเรามาทักทายน้องๆกันก่อนก่อนจะไปถึงรางวัลใหญ่เราต้องตื่นเต้นนิดนึง
อ่า โอเค
มีคนบอกว่าคลาสภาษาอังกฤษจัดอีกสัก2 อาทิตย์ได้ไหม คิดถึงเพื่อน
โอ้โหคิดถึงเพื่อนคือช่วงนี้คงใกล้บินกันแล้วแหละก็เลยแบบโอ้ยยังไม่อยากไปยังไม่พร้อมไปพักผ่อนอยากจะไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเวลาว่างมันเยอะ
พักผ่อน
อืม ใครเข้ามาได้เนาะ
แล้วก็บอกว่าบวกกับคลาสประวัติศาสตร์อีก2 อาทิตย์รวมเป็น4 อาทิตย์
โอ้โห
เปิดโรงเรียนไหม IEE
แบบ
คิดถึงเพื่อนงั้นไม่ต้องจ้างอาจารย์แล้วแหละ
อืมไม่ต้องจ่ายนะจ่ายแล้วแหละ
IEE เปิดโรงเรียนไหม IEE
อืม อ่ะคอมเมนต์ว่าไงกันอีก
เออ น้องๆทักทายเข้ามาได้นะมีอยู่สองคนเลย
ทักทายเข้ามาได้นะ
มีพัดกับพลอยฟ้าคุยกันอยู่สองคน
เราคิด <laughs> เลิกเรียนแล้วเหรอลูกว่าไปเรื่อยเลย
เราถึงรางวัลใหญ่ได้อย่างพี่เต๋า
มาดี คือมันก็ต้องแบบไม่รอช้าแล้วแหละ เราคิดว่านะ เพราะว่าแบบเป็นรางวัลที่หลายคนอยากจะได้อะโอเคดีโมไม่มี แต่ว่าวันนี้เรามี Cry Baby ซึ่งเป็น Cry
เป็นคอลเลกชันไหน
เป็นคอลเลกชัน
อย่าว่าไป
สีชมกล่องสีชมพู
เออ
เบื้องต้นเป็นกล่องสีชมพู
ของแท้100%
ของแท้ 100%
ของ แท้100%เพราะว่าไปหิ้วมาให้เอง <laughs> จริงๆ อยากจะโชว์ภาพแบบเจ้าของใครดี พี่ลูกเต๋าอ่ะกับพี่นุชไปหิ้วมาเองนะคะ
จ้า
น้อง Cry Baby นะคะ
เออ โชว์ก่อน
โชว์ก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บโทรศัพท์ก่อนนะคะ ต้องทำเป็นแบบท่า influ แม้ว่าแบบ
เออ
เอ๊ะเราจะได้ตัวไหนบ้างกล่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
มีใครอยากได้ตัวไหนบ้างไหม
เออน้องพัดถามว่ารางวัลใหญ่หนึ่งบล็อกใช่ไหมคะก็ถูกอันนี้ก็หนึ่ง
หนึ่งไง
หนึ่งบล็อกข้างในอะ
หนึ่ง
อันนี้ก็
ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
ไม่ใช่บล็อกใหญ่
บล็อกข้างในไงอันนี้คือบล็อกไงแล้วข้างในก็คือเป็นตัวข้างในไง
อันนี้ก็ถูกหนึ่งบล็อก
หนึ่งบล็อก
เออ
ผัดเขาคงตื่นเต้น
เออเดี๋ยวก่อน
อุ๊ย พี่เต๋าก่อนแจกรางวัลค่ะมีน้องถามว่า J1 Plus พิเศษกว่า J1 ปกติยังไงคะ
เราต้องแอบขายใช่ปะ
แอบขายนิดนึง
มีใครไป J1 Plus แถวนี้ไหมจะบอกว่ามันเป็นสิทธิพิเศษตรงที่ว่าหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็ยืดหยุ่นแล้วก็แถมนึงก็คือน้องๆเนี่ยจะได้ไป orientation camp ที่นิวยอร์กคือพวกเธอเนี่ยจะได้ไปเหยียบนิวยอร์กประมาณ 4 วัน 3 คืน ก่อนที่จะบินไปหา host ที่บ้านดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่า J1 Plus เนี่ยก็คือเนี่ยได้ไปเที่ยวนิวยอร์กก่อน เปิดหูเปิดตานะคะ หรือว่าไปปรับตัว jet lag อะไรไม่มีไปเที่ยวก่อน
ตอนพี่เต๋าไปอเมริกาปกติพี่เต๋าไปนิวยอร์กใช้เงินประมาณเท่าไหร่คะ
โอ้แพงมากบอกเลย
อ่า
จะบอกเลยนะว่าค่ายเนี้ยคุ้มแน่นอน
โอเค เราพร้อม
เราขอประ
เออ
กาศจุ่มกันไหมคะพี่มิน
อยากรู้ว่าแค่เป็นตัวอะไรแต่เราแกะไม่ได้เพราะเราต้องให้น้องจุ่ม
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ไม่ได
ใครที่ได้อันนี้ก็คือต้องถ่ายรีวิวเท่านั้น
้ นั่นน่ะสิต้องรีวิวแล้วแหละว่าคือตัวอะไร
เลย เออ
จะได้รู้ว่าคนที่หยิบมาให้เนี่ยมือดีไหม
เออต้องรู้แหละ
ก็คือถ้าได้ secret นี่ก็คือ เดี๋ยวเราดิวกันหลังบ้าน
โอเคค่ะก็
พร้อมหรือยังคะ
มีใครทักเข้ามาอีกไหมว่าแบบ
มีน้องเซย่ามาเพิ่ม
เซยา
thumbs up มาสามอัน
เสียทักทายมาจากเชียงใหม่นะคะ บอกเลยเรามีผู้ชมแบบดูทุกทั่วประเทศไทยเลยนะคะน้องๆ
ใช่ยิ่งกว่านี่รายการ The Voice
ยิ่งกว่าอีก เชียงใหม่ก็มากรุงเทพก็มาพัดอยู่ไหนนะนนทบุรีปะ โอ้นนทบุรีก็มาพลอยฟ้าอยู่ไหนสระบุรีเห็นไหมบอกเลยว่าน้องๆที่มาดูไลฟ์ของพี่ IE นี่ก็คือแบบมาจาก ทั่วทุกมุม
ทั่วฟ้าเมืองไทย
ทั่วฟ้าเมืองไทย
ไปเรื่อย
โอเค
เหมือนประกวดรายการเดอะสตาร์
วันนี้คือไปเรื่อย วันนี้ไปเรื่อยจริงๆโอเคเราพร้อมจะจุ่มกันยังคะพี่มินว่าจะเป็นชื่อไหน
เราจุ่มชื่อน้องก่อนแล้วให้น้องไปจุ่มเอาว่าข้างในเป็นตัวอะไร
อ่า โอเค
โอเค
มา
เอาเลยนะคะพี่เต๋าพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
หนึ่งลูกจุ่มชื่อนะจุ่มชื่อนะหนึ่งสองสามลองดูชื่อนี้ดูชื่อ
โอเค Oh my god ชื่อพี่ต้องอ่านว่าอะไรนะ QLX_RSE_ หรอ
ใช่ค่ะ
น้องค่ะน้องชื่ออะไรคะพี่รบกวนค่ะ <laughs> ทักเข้ามาหน่อยนะเราเป็นผู้โชคดีนะคะสำหรับCry Baby นะคะโอเค
ทำเหมือนอินฟลูหน่อยพี่เต๋าชู
ต้องแบบชูอย่างนี้ นี่นะคะแล้วก็แบบ
กล่องสะท้อนไม่ไหว
กล่องสะท้อน นี่ เรามาน่ารักมากเลยบอกเลยว่าแบบของแท้นะคะเด็กๆโอเค่
ใช
ก็เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยว
ทักเข้ามา
ใช่
เนอะแล้วก็เดี๋ยวอ่ะ ฝากก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
บอกว่าน้องๆอย่าลืมไอ้นี่นะคะรีวิวกล่อง
อย่าลืมรีวิวกล่องนะคะเกิดว่าได้ไปนะโอเคนอกจากนี้ถ้าเกิดว่าเราแจกรางวัลคร่าวๆเนี่ยใครตกหล่นหรืออะไรยังไงก็ทักพี่ๆเข้ามาเนอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้แต่ว่าทักเข้ามานี้ก็ไม่ใช่แล้วแหละไม่เป็นไรถ้าทักเข้ามาแล้วก็ไม่ใช่ก็คือสมัครเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนกับ IE ได้หรือถ้าเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนกับ IE อยู่แล้วก็ โปรโมทเพื่อนๆได้นะคะอันนี้เพราะว่าพี่ๆมีรอบสอบอยู่
ว่า พลอยฟ้าบอกว่าคนเมื่อกี้ที่เราประกาศชื่อไปกล่องคายเบบี้อ่ะเขาเพิ่งเข้ามาดูเมื่อกี้
อ้าวจริงเหรอ
ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
แสดงตัวด้วย
แสดงตัวด้วยนะว่าเป็นคนได้
จริง
โอเค มา
เปิดฟ้าตรวจกันบ้านพี่ๆด้วยอ่ะ
อะไรนะ
เขาตรวจกันบ้าน
พลอยฟ้าตรวจน้องให้พี่ด้วย
เออ
เก่งเวอร์
สุดยอด เห็นไหมน้อง IE เราไม่ธรรมดาเนอะผ่านค่ายมาแล้วก็คือทุกคนพร้อมแล้วแหละสำหรับการเตรียมตัวบินต้องถามว่าจัดกระเป๋าหรือยังเพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยรอติดตามไลฟ์ได้เลยว่าจะมีอะไรเกี่ยวกับน้องๆที่จะก่อนบินเนอะก็คือแอบ spoil คร่าวๆไว้แต่อาจจะไม่ใช่พี่ลูกเต๋ามาไลฟ์เนอะก็เดี๋ยวรอติดตามดูว่าจะเป็นพี่คนไหนนะคะมาไลฟ์แต่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกเลยรับสมัครน้องๆ IE รุ่นที่22ที่อยากจะบินปีนี้แบบ Final Call จริงๆแบบ call แล้ว call อีกหรือว่าไฟไหม้แล้วตอนนี้เนาะก็สมัครเข้ามาได้นะคะแล้วก็รุ่นปีหน้ารุ่นที่24ก็มาเป็นต่อกับรุ่น22เนาะก็คือสมัครเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้โอเค สำหรับวันนี้ก็พี่ลูกเต๋าขออำลาไปก่อนนะคะในการประกาศกล่องจุ่ม แล้วก็ของรางวัลต่างๆ เรียบร้อยแล้วเนาะ
จริงค่ะ
ก็อย่าลืมนะคะ ใครอยากจะไปอเมริกา แคนาดา จีน อังกฤษ หรือยุโรปนะทักเข้ามาได้ที่พี่ IEE นะ จะเป็น Instagram จะเป็น Facebook จะเป็น YouTube จะเป็น TikTok จะเป็นไลน์เป็นอะไรก็ตามที่เป็น IEE High School เนาะ
ก็คือต่อหมด
ก็คือต่อหมด เออทักเข้ามาเถอะ
Walk in ก็ได้จะ
ใช่หรือจะ walk in ก็ได้เพราะว่าพี่ไออีเป็นสาวโซเชียล
ใช่ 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 ก็คือมาได้หมดเลยพร้อมเสมอเนาะโอเค หรือคิดถึงกันก็มาหากันได้เนาะสำหรับวันนี้พี่ลูกเต๋าก็ขอลาไปกับพี่ๆแอดมินที่อยู่ข้างหลังเนาะวันนี้